เป็นลอตติ้งหรืออะไรต่อหน้าใคร
หลวงพ่อพระปลัดจิตรพัฒน์เนี่ยนะครับ วัดภูสมณารามเนี่ย
เอากระเป๋าลูก
ซึ่ง มีสะพานอะไรซูตองเป้ใช่ไหมครับ
ซูตองเต้มันแปลว่าอะไรสมปรารถนาเหรอ
นะครับ นะครับ ที่ อาจารย์สำเร็จนะครับ
เออสมปรารถนานะ
ซึ่ง ซึ่งอยากจะสร้างโบสถ์ก็เลยมาขอความอนุเคราะห์จากหลวงพ่อช้างเนี่ยสร้างเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับท้าวเวสสุวรรณโดยหลวงพ่อเนี่ยอาจจะเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ให้นะครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ให้ทีนี้จากที่เมื่อเดือนที่แล้วเนี่ยเราได้สร้างหลวงพ่อโสธรไป ถวายวัดพระธาตุดอยพระชานจำได้ไหมครับ ทีนี้เนี่ยก็เลยคิดว่าถ้าในเมื่อเราสร้างท้าวเวสสุวรรณแล้วหลวงพ่อสร้างโบสถ์แล้วเนี่ยเราก็จะสร้างหลวงพ่อโสธรหน้าโบราณเนี่ยไปถวายที่วัดภูสมณารามด้วย
ได้ยังลูก
นะครับถ้าใครจะร่วมบุญเนี่ยนะครับอันเนี้ย เป็นงานบุญที่ร้อยเปอร์เซ็นต์
วางอยู่บนโต๊ะ
ไม่ใช่เหมือนอย่างงานที่แล้วที่เราไปผิดพลาด
ปากกา
เพราะเนื่องจากว่าเรา
วางอยู่บนโต๊ะโทรศัพท์ในห้องยาใครหยิบได้ยัง
เออ
เราเราคาดไม่ถึง
นะครับ คาดไม่ถึงนะครับแต่เนี้ย ผมบอกได้เลยว่า หลวงพ่อเนี่ยก็คุยกันเกิดแล้วเดี๋ยวหลวงพ่อก็จะ
มีใครหยิบไปยัง
ให้ผมเนี่ยลงไปช่วยร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งแล้วก็เงินก็จะเข้าวัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นไม่มีออกไปทางไหนเพราะฉะนั้นอยากจะบอกบุญพวกเราไว้ด้วยว่าให้ช่วยกันเสร็จแล้วเนี่ยเมื่อสำเร็จยังไงอาจจะสิ้นปีหรือปีหน้า
เอา
เราก็จะหล่อหลวงพ่อโสธรไปด้วยแล้วก็จะไปถวายที่วัดพระธาตุดอยพระชาน
เอาข้าว ข้าวให้ณเดชน์หรือยังเมื่อกี้
ก็ถ้าใครอยากไปด้วยก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับ คือ แม่แม่ แม่ณเดชน์แม่ณเดชน์กับเนี่ยเขาเป็นโยมอุปถากคือไปช่วยเหลือที่วัดนี้ค่อนข้างเยอะนะครับก็อยากจะร่วมงานบุญกันไปช่วยกันนะครับอย่าไปคิดอะไรมากถือว่าเราอย่าไปถือว่าเป็นการเช่าพระเราถือว่าเป็นการร่วมงานบุญนะครับแล้วเราก็จะได้ขยายบารมีของหลวงพ่อโสธรเนี่ยไปอยู่ที่แม่ฮ่องสอนด้วยเพราะคนแม่ฮ่องสอนเนี่ยการที่จะมาไหว้หลวงพ่อโสธรที่แปดริ้วเนี่ยก็มายากลำบากนะครับยากลำบากถ้าเรา ไปทางนู้นเนี่ยก็จะทำให้ดีขึ้นนะครับเราเป็นลูกแปดริ้วนะครับเราก็ช่วยเผยแผ่บารมีนะครับหลวงพ่อโสธร นะครับ
ให้ข้าว
เดี๋ยวถ้ายังไง มีโอกาสก็ช่วยกัน ร่วมงานบุญนะครับโดยงานบุญนี้ นะครับเราจะไม่ต้องกลัวว่าเงินจะไปทางไหนนะครับไม่ต้องผ่านคนกลาง ทางวัดภูสมณารามเนี่ยจะตั้งคณะกรรมการขึ้นมารับ เงินโดยตรงเพราะฉะนั้นพวกเราสบายใจได้นะครับประกันว่าเงินทำบุญนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผ่านไปทางไหนเลยนะครับถึงวันปลุกเสกเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาดูว่างานสำเร็จไปถึงขนาดไหนแล้ววันพุทธาภิเษกเราก็จะ เรียนเชิญทุกท่านอีกครั้งหนึ่งเราอาจจะหล่อหลวงพ่อโสธรในวันพุทธาภิเษกเลยก็ได้ นะครับก็อยู่ที่หลวงพ่อช้างเนี่ยถ้าเกิดท่านอนุเคราะห์ให้ปลุกเสกที่วัดจุกเชอนะเราก็จะหล่อพ่อโสธรไปในงานนี้ด้วยเลยนะครับ ร่วมบุญกันครับเพื่อ ร่วมบุญเยอะๆชาติหน้าเราอาจจะได้หล่อเหมือนณเดชน์ก็ได้ ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรที่โรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับก็บอกบุญกันไว้ก่อนใครจะร่วมงานบุญก็เตรียมไว้นะครับ
ไกลพ้นแคล้วคลาดปลอดภัยอายุมั่นขวัญยืนอาปามัจจุปะทีมาสังหังโอสังวิชาอุบยปะปะเปียพุทธังปรานุโตมสังนโมยะถาพุโมนะ สาธุขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยทั้งครอบครัววงตระกูลทำอะไรก็สำเร็จราบรื่นสมความปรารถนานะเอ้ยอืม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 อ่า เก้าอี้ก็ใส่ให้เอามาใกล้ๆอืม ตั้งนะโมอธิษฐานเลยนะลูกนะ ดูสันจันสุยถาอุทาโรอุนาโลมาปรชายเตอุตมะอุตมังอุตโมอุทาโรโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นพุทธอัฏฐจันทะปนชานันจะจงมาบังเกิดเป็นสูจันทร์ เอกังสุมังจันทังโสขังยถาสุริยชาตาปิสุริยกาโลโหติสัมภโวจงมาบังเกิดเป็นแสงอาทิตย์โสกาโลจัสโลจันทโสโหมะจัสภวังอุณาโลมาสลาอุตรังสีปภัสลาปตาอุตมาธิปรัตนาอุณาโลมาปรชายเต อาสังสโลกุสัพพุมะสัพพุโนโตจันทโตอุตมะอุตมังอุตโมนะลานะระตังเทวัง นะละเตเววิภูชิตังนะลานังกามะปังเตนะมามิพุทธตังนั่นไงคนนี้แหละคนนี้แหละคนนี้แหละรวยรวยรวยนะโมตะโกดังสะท้อนสะท้อนทั่วฟ้าสารดิน มักเรื่องลือชื่อณเดชน์ไปสิ้นทุกแห่งหนอะลือชาประชาชนที่อยู่ไม่ได้กูลือชูเข้าทั่วใจคนล้ำไหลพากันมาหากูณยงจูจูหานต่างมาสู่แต่ชื่อณเดชน์นี่แหละเรื่องลือเรื่องลือเรื่องลือ เอาดีลูกสาธุมีแต่ความสุขความเจริญลูกเอ้ย